รีวิวกล้องดิจิตอลรุ่น Animal จากแบรนด์ Prince and Princess ด้านในค่ะก็จะมีเป็นกล้องดิจิตอลนะคะ ถัดมาค่ะเป็นคู่มือ เป็นสติกเกอร์ค่ะ สายคล้องคอค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้น แล้วก็จะมีสายชาร์จแบตค่ะ พร้อมกับหัวเปลี่ยนชาร์จค่ะ กล้องรุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับเคสซิลิโคนค่ะ กันกระแทก ตัวกล้องค่ะก็จะมีเป็น micro SD card นะคะ แล้วก็ช่องสำหรับเสียบสายชาร์จแบตอยู่ด้านข้างค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ กดปุ่ม power ค้างไว้เพื่อเปิดเครื่อง กล้องรุ่นนี้ค่ะมีความละเอียดถึง 12 ล้านพิกเซลเลยนะคะ แล้วก็สามารถถ่ายได้ทั้งกล้องหน้าค่ะ แล้วก็เซลฟี่ได้อีกด้วย ตัวนับเวลาถอยหลังเวลาถ่ายภาพค่ะ หรือว่าจะเป็นฟิลเตอร์สีแล้วก็สติกเกอร์น่ารักน่ารักค่ะ กล้องตัวนี้ค่ะยังสามารถนะคะถ่ายวิดีโอค่ะแบบ Full HD ได้ด้วย จะขึ้นค่ะเป็นตัวไอคอนรูปกล้องนะคะ สีแดงทางมุมซ้ายมือ สามารถดูวิธีการใช้งานอื่นๆ เพิ่มเติมได้ที่คู่มือได้เลยนะคะ